ตัวแทนชาวบ้านเทศบาลเมืองหนองปรือร้องศาลปกครองฐานยุบรวมจาก สี่สิบห้า ชุมชน เหลือเพียง สามสิบเอ็ด ชุมชน ขอศาลคุ้มครอง สี่สิบห้า ชุมชนเดิม
สารนี้คืออะไรครับ
เอกสารนี้เป็นเอกสารรับฟ้องจากศาลปกครองของระยองครับ รับฟ้องเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
รับฟ้องเรื่องอะไรครับ
ครับ คำขอร้องของผู้ฟ้องคดีวัตถุประสงค์หรือความถูกต้องของผู้ฟ้องคดีหนึ่งขอให้ศาลได้โปรดมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ผู้ถูกฟ้องคดีเพิกถอนประกาศเทศบาลเมืองหนองปรือเรื่องการจัดตั้งชุมชน ลงวันที่ แปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง ขอให้ศาลได้โปรดมีคำสั่งทุเลาการบังคับการตามกฎหมายคำสั่งทางปกครองตามเทศตามเทศประการประกาศเทศบาลหนองปรือเรื่องกำหนดการคณะกรรมการชุมชนวันเวลาสถานที่เลือกตั้งคณะกรรมการชุมชน ลงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พศหกสิบเจ็ด ไว้ก่อนซึ่งหากผู้ถูกฟ้องคดีได้ดำเนินการได้จัดมีการเลือกคณะกรรมการชุมชน ไว้ในที่ สาม มีนาคมนี้แล้วนั้นหากศาลได้มีคำพิพากษาว่า ดำเนินการจัดตั้งชุมชนของผู้ฟ้องถูกคดีทั้งสองดำเนินการไม่ถูกต้องตามหลักส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนตัวร่วมรวมตัวเจตนารมณ์ซึ่งที่แท้จริงและตามความต้องการของภาคประชาชนและ
เดิมท่านชาติเป็นตำแหน่งอะไรในชุมชนครับ
เดิมผมเป็นคณะกรรมการชุมชนอยู่ที่เขาตะโลสองครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ขึ้นว่า คณะเทศบาลได้มีการแบ่งเขตพื้นที่และได้จัดรวบรวมและยุบชุมชนจาก สี่สิบห้า ชุมชนให้เหลือ สามสิบเอ็ด ชุมชน ผมก็อยู่ในส่วนหนึ่งของ ผู้เป็นผู้ร่วมคัดค้านซึ่งไม่เห็นด้วยกับการยุบรวมชุมชนเนื่องจากชุมชนเดิมมันดีอยู่แล้วมันทำถูกต้องอยู่แล้วทำไมเราต้องเสียงบประมาณในการจัดตั้งยุบรวมชุมชนให้เหลือน้อยกว่าเดิม ครับซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนในที่ถูกยุบไปนั้นอาจจะเสียสิทธิ์ในเรื่องการพัฒนาแผนพัฒนาชุมชนหรืองบประมาณต่างๆซึ่งเทศบาลเมืองหนองปรือนั้นเป็นเทศบาลที่ใหญ่และกลับกลับมายุบชุมชนให้เหลือน้อยลงเนี่ยผมว่ามองดูแล้วมันมันไม่ถูกต้องครับในกับการยุบชุมชนในครั้งนี้ เดิมวันที่สามผมก็จะลงรับสมัครเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนด้วยแต่ผมเล็งเห็นแล้วว่าสิ่งที่เทศบาลทำอยู่นั้นผมว่ามันไม่ถูกต้องผมก็เลยไม่ลงรับสมัครการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ
อีกท่านที่เป็นอะไรในชุมชนครับ
เป็นคณะกรรมการชุมชนเขาตะโลสองเหมือนกันค่ะ